พี่ดูเวลาไว้พี่พี่ดูเวลาไว้พี่
เอ้ยกูห่วงไม่ล้างมึงอยู่มึงมาเร็วห่วงสลิม
พี่ตายมาพี่
สลิมมา
ตายมาพี่
ไอ้ตายปั๊บ
โอ้พี่ช่วยด้วยพี่
ตายมา เอ้ยไปนะ
ตามวงล้อพี่มาลีพี่มาลีมาพี่ ดีค่ะพี่หนูรู้จัก
มันใช่เหรอวะ โอ้เอาตานี้ให้รอดก่อนนะฮะเอามาดู
นะ
แน่นอน
โอ้ยไว้ใจผมพี่โปรดฟังผมพี่
จัดเองไอ้ตายเนี่ยสวัสดีครับอ
โปรดไว้ใจผมโปรดฟัง5/8 what the คืออะไรครับ มันคืออะไรฮะ เอาวะ ระดับเอาวะพี่
ประเทศเลยนะนี่
นี่แหละสุดยอดฮะมันเห็นนมวันเดอร์มันก็ไม่กล้าเข้าแล้วฮะเนี่ยสุดยอดฮะ
บอลกลางสมุทร
สปอนเซอร์กูจะได้เอาไม่ใช่
สวยพี่สวย
แหมช่างแตกต่างเมื่อชั่วโมงที่แล้ว
สวยพี่สวย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรน้องพ่อไอพี่เล่นบอลผมไปพี่ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่ยังไม่ถึงผมวิ่งอยู่
วิ่งมาวิ่งมา โอเคโอเค อ๋อ
ดูเวลาพี่ดูเวลาไว้พี่เอาไว้พี่พี่ดูเวลาไว้พี่พี่ดูเวลาไว้พี่
เอ้ยกูห่วงไม่ตายมึงอยู่มึงมาเร็วห่วงสลิม
พี่ตายมาพี่
สลิมมา
ตายมาพี่
ไอ้ตายปั๊บ
โอ้พี่ช่วยด้วยพี่
ตายมา เอ้
ตามวงล้อพี่
มาลีพี่มาลีมาพี่มาพี่สวย
เอาโดนแล้วโดนแล้ว
เอาพี่แล้วเพื่อนพี่ไม่ถอยพี่
โดนแล้วพี่แมนโดนแล้วโดนแล้ว แล้วเมดไม่คิดจะมาบนแหละเมดฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลมึงมาหน่อยจีนิสมึงมาหน่อยเพื่อน
แม่จ้าพี่มาแล้วจ้า
มึงไม่มาเหรอเพื่อน
เอ้ย
เมดมึงไม่มาจริงเหรอเมดมึงตีขนาดนี้มึงไม่มาเหรอมึงมาหน่อยเมด
โอ้โหไอชิบหาย
ไปพี่ถอยก่อน อยู่แถวนี้พี่ ตีล้อมเลยมันไม่เห็นผมมั้ง
ตีเลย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 สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับตีเลยใครทำอะไรก็กดไลค์กดแชร์ด้วย
ด้วยนะครับขอบคุณเลยนะครับ
ตีไปเลย ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลยเฮ้ยล็อกแล้วล็อกแล้วไอ้เอ็กล็อกแล้ว
พี่ เล่นบนผมวิ่งแล้วพี่ ผมวิ่งอยู่พี่
พี่ผมวิ่งอยู่เดินช้าพี่มันวิ่งไม่เกินมันมาแล้ว
มันมาแล้ว
พี่สวยครับสวยกับพี่มาเลยเออไม่ใช่ สวยกับพี่มาแม็ก แม็กเดี๋ยวผมดักพี่ดักพี่ดัก
ไอ้ชิบหายกูโดนหอกกูโดนหอกไอ้ตาย
ไอ้ตายพี่ เอาผมโดนเอาชิตเอาตายพี่
เอามา มึงไม่ตายหรอก กูนี่แหละจะตายเอง
เองโอ้ยช่วยด้วยอ้อแตกอ้อเองแตกโอ้ตายคุณตายคุณตายโอ้ my god โอ้
อย่าเพิ่งทิ้งฉันไปได้ไหม มันยังไม่พร้อมที่จะเสียใจ มันยังไม่พร้อมที่จะรับ
โอ้ my god แล้ว mage กูไปไหนเนี่ย mage กูไปไหน mage กู AFK
เมดไปไหนวะ
mage กู AFK
เมด AFK เช็ดเค เช็ดเค
มา ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเล่นตายที่แล้ว ลี
หัวเป็นไรอ่ะ
หัวร้อนพี่ แม่งกาชิบหายเลยแม่งดูหัววิ่งร้อนหมดแล้วในชิบหาย
หัวร้อนหัวร้อน
หายร้อนแล้วพี่ หายร้อนแล้วพี่
มึงบอกอะไรอ่ะมึงบอกพี่นะ
ฮะ
บอกพี่ที่หลังหัวร้อนอ่ะ
มันหัวร้อนในเกมพี่
ดูโอ้โหลอยป้อมแบบ e-sport
แล้วดูพี่ อะไรวะเนี่ยกูทีมวัดได้เหรอวะ ได้เหรอวะ
แหม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ตายแล้ว
เฮ้ยพี่
กูทำบุญด้วยอะไร
ตาย
กูทำบุญด้วยอะไร กูทำบุญด้วยอะไร
ตาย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 
โหแล้วแม่งแต่ละตัวนี่
โอ้โห
โอ้
สวยพี่สวยพี่
สวยอะไรกูจะอะไรกูไม่สวย
สวยกับพี่สวยกับพี่มาแม็กสวยพี่โอ้ยโดนหอกพี่โอ้ยโอ้ย
กูไม่สวย เอ้ย
ทำไมมันยับขนาดนี้วะพี่ไม่เข้าใจ
เอ้ ย เอาดิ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 อันติมาแล้วเอาดิ
มาดิพี่เอาดิพี่ โอ้ยโอ้ยเอาดิพี่
เอา เอาดิ
ผมชนได้แล้วพี่สวยพี่สวยกับพี่มาแม็กสวยพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ตะลิพอย
แตกหนึ่งพี่แตกสอง
แตกสอง
ไอ้ตะลิพอย
แตกสอง
เย็ดแม่สัตว์เชียร์แล้วเนี่ยกูบอกให้มึงเข้าไปอยู่ไงควายพวกมึงอะเล่นเป็นเปล่า skill หมาไอ้ควายเหี้ยไม่ต้องมาบ่นมากไปเหี้ยเด็ก skill ปากน้อยไอ้เหี้ยแม่กูเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยแพ้
เมื่อวานยังโทรคุยอยู่เลย เป็น
พอหกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกาเลยทางเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกาตกทำภาคหัวไหลมาหอดทำฝนตกทำเฮาเปียกหอดหมกหัว คอหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงทางหัวรถกาเลยทางเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบ